โอเค ทีนี้เรากำลังอ่านว่านีไฟกำลังคุยกับเทพใช่ไหม ข้อหนึ่ง และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือเทพกล่าวแก่นีไฟมองดูพงพันธุ์ของเจ้าสิ และพงพันธุ์ของพี่น้องเจ้าด้วย และเราต้องคิดก็นีไฟยังไม่แต่งงาน ยังไม่มีลูก เขาเป็นอายุน้อย แต่ว่าจะเห็นพงพันธุ์เป็นจะเห็นลูกและลูกของลูกและลูกของลูกของลูก และข้าพเจ้ามองดูและเห็นแผ่นดินแห่งคำสัญญา และข้าพเจ้าเห็นฝูงชนแท้จริงแล้วแม้เป็นจำนวนมาก ราวกับเม็ดทรายในทะเล และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือข้าพเจ้าเห็นฝูงชนมารวมกันเพื่อสู้รบ พวกหนึ่งต่อสู้กับพวกหนึ่ง และข้าพเจ้าเห็นสงคราม และข่าวลือเรื่องสงคราม และการเข่นฆ่าไม่เลือกหน้าด้วยดาบในบรรดาผู้คนของข้าพเจ้า รู้จักกับคำนั้น สู้รบ สู้รบเป็นเป็นคล้ายๆที่สงครามมีสู้รบเยอะแยะใช่ไหมเป็นเป็นสู้เล็กๆสู้รบและเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือข้าพเจ้าเห็นผู้คนหลายรุ่นล่วงลับไปล่วงลับไปโอเคหลายรุ่นล่วงลับไปเพราะฉะนั้นเรารู้ว่านีไฟเห็นผู้คนเยอะแยะมีชีวิตตายแล้วคนอื่นๆมีชีวิตตายแล้วคนอื่นๆมีชีวิตใช่ไหมเมื่อคนคลอดลูกและลูกมีชีวิตตายแล้วเข้าใจไหม <coughs> นีไฟเห็นคนเยอะตามวิถีแห่งสงครามและความขัดแย้งในแผ่นดินและข้าพเจ้าเห็นเมืองหลายเมืองแท้จริงแล้วแม้จนข้าพเจ้ามิได้นับจำนวนเมืองหลายเมืองเหล่านั้น และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือข้าพเจ้าเห็นหมอกแห่งความมืดบนผืนแผ่นดินแห่งคำสัญญา และข้าพเจ้าเห็นสายฟ้าฟาด และข้าพเจ้าได้ยินเสียงฟ้าคำร้องคำรามและแผ่นดินไหว รู้จักคำนี้ไหม แผ่นดินไหว โลก แผ่นดินทำอย่างนี้ ทุกสิ่ง ใช่ไหม โอเค และสับเสียงล้วนเอ่อล้วนกึกก้อง อาจจะน่ากลัว และข้าพเจ้าเห็นแผ่นดินโลกและศิลาเป็นรอยแยก และข้าพเจ้าเห็นภูเขาทั้งหลายพังทลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอ่ะชิ้นเล็กชิ้นน้อย และข้าพเจ้าเห็นที่ราบของแผ่นดินโลกแยกออกจากกัน และข้าพเจ้าเห็นเมืองหลายเมืองจมลง และข้าพเจ้าเห็นเมืองหลายเมืองถูกเพลิงเผาผลาญ และข้าพเจ้าเห็นเมืองหลายเมืองพังลงบนแผ่นดินโลก เพราะความสั่นสะเทือนของโลก